ช่อง P.P.A ศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ซื้อและขายเหรียญกษาปณ์ไม่ว่าจะเป็นเหรียญกษาปณ์ผลิตน้อยหายากผลิตมากหาง่าย มีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญ สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาชาวนักสะสม ผม P.P.A ศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญ และจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ อย่างคลิปวิดีโอนี้ P.P.A จะมาพูดถึงแล้วก็ประกาศรับซื้อสำหรับเหรียญ โบราณสตางค์รู เนาะก็หลายคนหลายท่านนั้นเชื่อว่ารู้จักกันเป็นอย่างดี บางคนบางท่านนักสะสมนี่มีเก็บกันไว้เยอะเลย เยอะเลยแหละนะพูดถึงว่าเหรียญสตางค์รู เป็นเหรียญเก่าโบราณที่ผลิตออกมาหลายปีก็จริง แต่ว่าน่าจะมียอดจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าผลิตออกมาถึง4รัชกาลแต่ละรัชกาลนี้ก็มีหลายปีพศ นะไม่ใช่ว่ารัชกาลเดียวแล้วผลิตออกมา ปีเดียวแล้วจบ ถ้าอย่างนั้นโอเคฮะโอกาสที่จะพบเจอได้น้อยมีแน่ แต่ว่า เท่าที่เข้ามาดูข้อมูลแล้วท่านผู้ชมอย่างรัชกาลที่5นี่ก็ผลิตออกมารศ127 128 129 นี้เฉพาะรัชกาลที่5นะฮะ แล้วก็มี1สตางค์ด้วย5สตางค์ด้วย10สตางค์ด้วยเนี่ยโอ้โหที่จริงข้อมูลเยอะแยะไปหมดอย่างรัชกาลที่6นี่ค่อนข้างเยอะเลยนะแล้วก็มารัชกาลที่7นี่ไม่เท่าไหร่แต่รัชกาลที่8นี่โอ้โหท่านผู้ชมฮะ ชนิดว่าดูกันแทบไม่หมดเลยแต่ว่าก็เป็นอะไรที่ดีๆอย่างหนึ่งนะ ว่าถ้าเราเก็บครบได้เนี่ยถือว่าเด่นมากเลยเด่นมากเลยสำหรับแต่ละราชการนะถ้าเก็บครบชุดได้ในราคาเขาก็จะ น่าจะนำเสนอได้นะแต่ถ้าหากประชาชนชาวบ้านเก็บไว้ก็จะลำบากนิดนึงนะถ้าอยากทางช่องเขาก็ยังมีโอกาสที่จะได้เก็บเป็นชุดและนำเสนอออกไปที่จะราคาค่อนข้างจะโอเคประมาณนั้นท่านผู้ชมฮะเหรียญสตางค์รูเหรียญโบราณเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาทั้งเนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อนิกเกิล มีเนื้อเงินด้วย ที่พบเจอกันได้นะแล้วก็มีเนื้อเงินด้วยนะแล้วก็มีชนิดราคา5สตางค์5สตางค์นี่จะผลิตออกมาจากเนื้อทองแดงทุกรัชกาลเลยที่ประปาสังเกตดูนะฮะเป็นเนื้อทองแดงถ้าเห็นเนื้อทองแดงนี่เป็นชิ้นราคา1สตางค์นะฮะแต่ถ้าเห็นเป็นนิกเกิลก็จะมี10สตางค์แล้วก็5สตางค์ก็ขนาดก็จะแตกต่างกันไปนะ5สตางค์นี่ก็เล็กที่สุดแล้วก็10สตางค์แต่ว่า1สตางค์นี่ ราคาหน้าเหรียญน้อยกว่าใครเพื่อนแต่ว่าเขาจะเป็นมีขนาดที่ใหญ่กว่าโอเคไหมฮะมีขนาดที่ใหญ่กว่า นะก็ผลิตมาตั้งแต่รัชกาลที่5ที่6ที่7ที่8จำนวนการผลิตรวบรวมกันแล้วเนี่ยน่าจะเยอะ น่าจะเยอะ เพราะว่าปัจจุบันนี้เรายังพบเจอกันง่ายๆคำว่าเยอะเนี่ยก็หมายลงไปถึงโน่นเลยทางด้านราคานะราคาสตางค์รูถึงไม่มีราคาหลักหมื่นหลักแสน นึกออกไหมฮะถ้าหากเป็นเหรียญปกติธรรมดาเหรียญหมุนเวียนเนี่ยถ้าเป็นอยู่ในภาพรวมของเหรียญตัวอย่างไปแล้วเหรียญเนื้อทองคำไปบ้างแล้วเนี่ยก็อีกกรณีหนึ่งนะก็ถ้าเป็นเหรียญเนื้อนิกเกิลกับเนื้อทองแดงอย่างเงี้ยราคาก็จะไม่สูงผ่านการใช้งานสรุปเลยเนาะ ผ่านการใช้งานเนี่ยก็ซื้อกันได้ไม่เกินเหรียญละ8 บาท 9 บาท นะ8 บาท 9 บาทถ้าหากสวยมาหน่อยก็อาจจะได้อีกนิดนึงประมาณนี้เพราะว่าช่องของปอปาก็ลองขายราคาสูงใกล้เคียงกับความเป็นจริงแล้วก็ยังขายยากนะฉะนั้นก็คงต้องยอมรับทางด้านราคาความเป็นจริงเนาะผ่านการใช้งานอย่างนี้ไม่เกินประมาณเหรียญละ8 บาทนะ8 บาทผ่านการใช้งานดูนะฮะเนื้อทองแดงกับเนื้อนิกเกิลโอเคไหม อ่ะปื๊ด แต่ถ้าหากสีสวยสีสันขึ้นมาหน่อยเนี่ย ก็จะอยู่ที่เหรียญละประมาณ10 บาทนะไปสัก11 บาทเลยประมาณนั้นเนาะสัก11 บาทสภาพสีสันสวยถ้าสวยจริงๆก็มาว่ากันถึง12 บาทไปเลยเอาสัก12 บาทนะแต่ต้องสวยจริงๆแล้วอย่างหนึ่งถึงท่านจะแจ้งมาทางแอดมินว่าผมแยกออกมาให้แล้วผ่านการใช้งานอย่างคุณประปาบอกเหรียญละ8 บาทแล้วก็สภาพสีสันสวยของผมมีอีก100 เหรียญผ่านการใช้งานเหรียญละ8 บาท100 เหรียญไม่ผ่านการใช้พูดถึงสีสันสวยขึ้นมาอีก100 เหรียญ ท่านมีโอกาสที่จะชี้แจงได้นะฮะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้ว ก็ให้ประปาเป็นผู้เอามาตรวจสอบแล้วก็แยกให้อีกทีหนึ่งนึกออกไหมฮะใครรับเงื่อนไขตรงนี้ได้ก็ลองส่งรูปเหรียญมาดูนะ แต่ว่าถ้าใครรับเงื่อนไขไม่ได้นี่ก็ อย่าเพิ่งส่งมานะเพราะประปาอาจจะไม่มีเวลาแบบ คุยในส่วนของเรื่องนอกเวลานึกออกไหมฮะถ้าอยู่ในเวลาก็โอเคอยู่ไม่เป็นไรอ่ะก็รับเงื่อนไขแล้วก็ไม่ต้องคุยอะไรกันมากท่านผู้ชมฮะก็มีหลายคนหลายท่านก็เชื่อทางช่องของประปานะการแยกสภาพผิวเหรียญเนี่ย ก็ประมาณนั้นนะอ่ะผ่านการใช้งานสตางค์รูฮะ ส่งต่อได้เห็นลวดลายคมชัดทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเห็นปีพศนะก็ผ่านการใช้งานแบบนี้ก็จะอยู่กันที่เหรียญละประมาณ8 บาท นี่เป็นคลิปล่าสุดแล้วนะฮะหากสีสันสวยขึ้นมาแบบนี้ก็เหรียญละเอา10 บาทนะ10 บาทอะไรประมาณนี้ส่งรูปมาก่อนแล้วกันถ้าสวยจริงเดี๋ยวป้าก็ พิจารณาให้นะพิจารณาให้ว่าผ่านการใช้งานหรือว่าเหรียญผ่านการใช้งานน้อยโอเคไหมฮะ8 บาท 10 บาทอยู่ประมาณเนี้ยนะเนื้อนิกเกิลเนื้อทองแดงเนาะประมาณนั้นประมาณนั้นไม่ว่าจะเป็น1 5 สตางค์10 สตางค์1 สตางค์เนาะโอเคไหม แต่ว่าท่านผู้ชมฮะอย่างเงี้ยปาก็คัดออกอีกนะลองสังเกตดูนะฮะ เนี่ยเขามาในนามสตางค์รูก็จริงแต่เขามองไม่เห็นลวดลายแล้วต่อไปปาก็จะคัดแล้วนะฮะนะยินยอมให้ปาคัดนะว่าถ้าลวดลายไม่คมชัดมองไม่เห็นเลยเนี่ยเหรียญนี้เนี่ยอย่างเงี้ยท่านผู้ชมฮะนะเขารู้สึกสถานการณ์แย่นะเนี่ยอย่างเงี้ยนะที่ผ่านมาปาก็แอดมินเขาน่าจะจ่ายบ้างอะไรบ้างแต่ต่อไปนะปาขอคัดออกแล้วไม่จ่ายนะถ้าหากยังไงก็รับเงื่อนไขตรงนี้ก่อนเนาะเนี่ยปาส่งต่อไม่ได้นะเนี่ยปาส่งต่อไม่ได้คือเขามองไม่เห็นแล้วไงท่านผู้ชมไม่เห็นปีรศเลยนะไม่เห็นพศเลยทางด้านหน้าด้านหลังก็นะก็ ถ้าพอไหวเนี่ยปอปาก็รับให้อยู่แล้วแหละแต่อย่างนี้นะปอปาต้องมาคัดออกไว้เนี่ยนะเขาไม่เห็นเห็นไหมฮะเขาไม่เห็นฉะนั้นก็เนาะดูรายละเอียดในช่องของปอปาให้ชัดเจนก่อนนะถ้าอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะโล้นใสไปหมดเลยประมาณนั้นอย่างเงี้ยเราขอคัดออกเราก็คือง่ายว่าเราไม่ได้จ่ายตังค์นะเราไม่ได้ซื้อนะฮะโอเคเนาะแต่ถ้าเป็น ผ่านการใช้งานในรูปแบบอย่างเงี้ยนะยังพอมองเห็นเนาะยังพอมองเห็น เห็นปีพศบ้างอะไรบ้างเนี่ยขนาดเนี้ยก็เหรียญนี้ก็อยู่ที่ประมาณ8บาท8บาทท่านผู้ชมอยู่ในเกณฑ์นี้เนาะถ้าหากเป็นใสๆเลยอย่างนี้ก็อาจจะอยู่ที่10 บาทบ้างอะไรบ้างแล้วส่งรูปมาก่อนนะส่งรูปมาก่อนทางด้านราคาเดี๋ยวค่อยมาพูดมาคุยมาว่ากันใหม่นะก็ประมาณนี้เนาะมี3รูปแบบรูปแบบที่ไม่รับซื้อก็ไม่เห็นลวดลายเลยนะถ้าไม่เห็นลวดลายแบบนี้รูปแบบแรกก็ไม่ซื้อนะฮะนะเราไม่ซื้อขายปะปาส่งต่อไม่ได้นะถ้าผ่านการใช้งานอย่างนี้ก็จะอยู่กันที่ประมาณเหรียญละ8บาท นะปอปาตรวจสอบทางด้านการขายออกแล้วท่านผู้ชมยังอยู่ในอันตรายอยู่นะปอปาจำได้ปอปาซื้อไว้เหรียญละ10 บาท แต่ท้ายที่สุดแล้วราคาขายดูแล้วจะอันตรายฮะต้องคอยจับตาดูเลยนะก็เหรียญละ8บาทแต่ปอปาแยกสภาพให้นะแยกสภาพให้ถึงปอปา จะซื้อเหรียญนี้8บาทสภาพนี้8บาทก็จริงแต่ว่าเชื่อว่าบางคนบางท่านจะมีเหรียญสภาพสวยๆอยู่เพิ่มขึ้นเพิ่มความมาตรฐานเหรียญมาอีกนะปอปาก็ให้10บาทโอเคไหมอ่ะ วันนี้ปอปามาประกาศรับซื้อสตางค์รูนะแบบไหนรับซื้อแบบไหนรับไม่รับซื้อแบบไหนรับซื้อราคาเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยนี่คือข้อมูลเหรียญที่ปอปามาทำในคลิปนี้ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ใครมีเหรียญสตางค์รูหรือว่าเหรียญโบราณอย่างอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเหรียญ เหรียญเสี้ยวเหรียญอัดเหรียญโสแล้วก็ตามก็ลองส่งรูปมานะเดี๋ยวป้าปาจะทำเหรียญเสี้ยวเหรียญอัดเหรียญโสตามออกมาอีกนะแล้วก็สภาพผิวของเหรียญราคาของเหรียญโอเคไหมเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใครมีสตางค์รูติดต่อเข้ามาคลิปนี้ผมปาปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ